สวัสดีครับ วันนี้พามาพบกับบ้านรัศมีนะครับ อันนี้จะเป็นบริเวณโซนนั่งเล่นข้างหน้านะครับ พร้อมสระว่ายน้ำนะครับ มีห่วงยางให้ครับ บ้านหลังนี้จะค่อนข้างออกแนว luxury หน่อยนะครับ แล้วก็อยู่ในตัวเมืองครับ ไม่ห่างทะเลมาก จะห่างทะเลพัทยาใต้ 3 กิโลครับ ห่างทะเลจอมเทียน 3 กิโลเช่นกันครับ อันนี้เป็นบริเวณห้องนั่งเล่นนะครับ พร้อมคาราโอเกะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกันข้างบนนะครับ บ้านหลังนี้มี 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำนะครับ แล้วก็ทุกห้องนอนเนี่ยจะมีห้องน้ำในตัวหมดเลยครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำที่เป็นห้องสุขาที่ห้องนั่งเล่นห้องหนึ่งนะครับ อันนี้ห้องนอนแรกนะครับ มีห้องน้ำในตัวนะครับ การตกแต่งแต่ละห้องจะต่างกันนะครับ อันนี้ห้องนอนที่ 2 ครับ อันนี้เป็นห้องนอนที่ 3 นะครับ อันนี้เป็นห้องนอนที่ 4 ครับ โซนข้างล่างเป็นโซนบริเวณห้องนั่งเล่นนะครับ อันนี้จะเป็นโต๊ะกินข้าวและห้องครัวครับ